สวัสดีค่ะ ชื่อดารินโชติรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเชอรี่นะคะ เอ่อพักอยู่ที่ถนนเจริญนครนะคะ อยู่ใกล้ๆกับไอคอนสยามนะคะ วันนี้มาเรียนคอร์สลิฟต์ขนตาแล้วก็ขนคิ้วค่ะ ที่มาเรียน lifting ขนตาขนคิ้วนะคะ เพราะว่าพี่มีลงเป็นคอร์สต่อขนตาไปด้วย ทีนี้เราต้องมีความรู้แล้วก็เราสามารถที่จะทำให้เหมือนกับให้ลูกค้าได้ full option เลยนะคะ เกี่ยวกับขนคิ้วแล้วก็ขนตา จริงๆเนี่ยตัวเองก็ชอบอยู่แล้ว แล้วก็การลิฟต์ขนคิ้วขนตาเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วก็สวยเลยอะค่ะ ไม่เราไม่ต้องมานั่งนั่งแบบ นั่งดัดขนตา มานั่งปัดมาสคาร่าขนคิ้ว ก็จะทำให้เหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาสวย แล้วก็เราประหยัดเวลาด้วยนะคะด้วยนะคะ ตอนเช้าเราไม่ต้องมานั่งดัดขนตาแล้ว เราไม่ต้องมานั่งปัดขนคิ้วแล้ว ประมาณ วันนี้นะคะมาเรียนทฤษฎีช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็จะเรียนทฤษฎีเกี่ยวกับการลิฟต์ขนคิ้ว แล้วก็การลิฟต์ขนตา ตอนแรกก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการลิฟต์ขนคิ้วขนขนตาสักเท่าไหร่ แต่ว่าคุณครูที่นี่ก็อธิบายได้ละเอียดดีมากเลยนะคะทำให้เรามีความรู้ว่าเราจะต้องทำยังไง การดูแลรักษายังไง ขั้นตอนการทำลิฟต์ขนคิ้วขนตาทำยังไง แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นช่วงการปฏิบัตินะคะ ครูก็จะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างก่อน แล้วก็ให้นักเรียนทำตาม ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็จะมีความตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ก็จะมีคุณครูอยู่ในห้องสอบอยู่ตลอดเวลาคอยให้คำชี้แนะว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่า มีปัญหาอะไรเราก็สามารถที่จะสอบถามครูได้ตลอดเวลานะคะ คุณครูก็จะใจดีค่ะ ค่อยๆอธิบายให้นักเรียนเข้าใจ สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองได้ค่ะ เรียนแล้วก็จะนำไปประกอบอาชีพอะนะคะ ก็ตอนแรกก็น่าจะเป็นเหมือนกับอาชีพเสริมขึ้นมา แต่ว่าด้วยความเราคิดว่าเราอีกหน่อยเราเราตั้งใจมาทางสายสายนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นอาชีพประจำเราคิดว่าสาวๆอะน่าจะชอบอยู่แล้ว lifting ขนคิ้วขนตา มันจะทำให้เหมือนกับเราประหยัดเวลาในการแต่งหน้าไปได้อย่างมากเลยนะคะ นี่นะคะเพราะเชื่อในความความมีชื่อเสียงของสถาบันนะคะเอ่อมาดูสถาบันแล้วมีความน่าเชื่อถือ เอ่อสอนทั้งทฤษฎีแล้วก็สอนปฏิบัติแล้วคุณครูที่นี่ก็มีความรู้ความสามารถในการที่จะสอนเราเนี่ย เอ่อมีมาตรฐานในการสอนที่ดีแล้วคุณครูก็เอ่อมีความสามารถในการสอนแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเราเรียนแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะคะ แนะนำเพื่อนๆมาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ นอกจากจะสถาบันมีความน่าเชื่อถือแล้วนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ มาทางรถไฟฟ้า ได้สะดวกมากๆเลยนะคะแล้วสถาบันที่นี่ก็มีความน่าเชื่อถือสะอาดสะอ้าน คุณครูใจดีนะคะ ก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะ รับรองมาเรียนที่นี่เราไม่ผิดหวังค่ะ